โอเคครับ สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะฮะผมก็มีแอปปั่นบินตัวใหม่นะครับ จะมาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับสำหรับแอปปั่นบินตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า Mission นะครับ ก็เป็นแอปแนวปั่นบินนะครับ ซึ่งแอปนี้เนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนะครับ มันมีโบนัสสำหรับคนที่สมัครสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ ก็คือคนที่สมัครสมาชิกใหม่เนี่ยเขาจะแจกเงินลงทุนจำนวน 100 บาทนะครับ ให้ไปปั่นเงินทำกำไรกันนะครับ นั่นก็แสดงว่าสายฟรีเนี่ยสามารถเล่นได้นะครับสำหรับแอปนี้เนาะ ก็แอปนี้นะครับ เราจะต้องทำการดาวน์โหลดแอปนะครับ มาติดตั้งลงบนเครื่องนะครับ มัน ไม่ใช่เว็บลงทุนที่สามารถเล่นได้บนหน้าเว็บนะครับ ก็หลังจากที่เราสมัครสมาชิกเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมีเป็นลิงก์แอปนะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดมาติดตั้งลงบนเครื่องนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจในการหาเงินออนไลน์เข้าบัญชีธนาคารนะครับ ก็ลองโหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้เนาะ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราจะมาพูดถึงในวิธีการสมัครนะครับ การสมัครสมาชิกเนี่ยง่ายๆเลยนะครับ ก็แค่กรอกเบอร์มือถือนะครับ กรอกรหัสผ่านนะครับในการเข้าสู่ระบบ รหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบเนี่ยก็จะต้องประกอบไปด้วยตัวเลขกับตัวอักษรนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างการสมัครให้ดูนะ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เรากรอกเบอร์มือถือนะครับผมกรอกรหัสอะไรเรียบร้อยเนาะ เราก็มากดตรงนี้นะครับ หลังจากกดตรงนี้เสร็จเราไม่ต้องรอ OTP นะครับ OTP เนี่ยมันจะเด้งมาให้ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ เราก็แค่ทำการกดลงทะเบียนไปเลยนะครับหลังจากที่กดลงทะเบียนนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้เนาะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับผมทำการกดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ไปติดตั้งลงบนเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ไปทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในแอปพลิเคชันนี้กันนะครับผม โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆทำการล็อกอินนะครับ หน้าตาของแอปเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูที่บัญชีผู้ใช้ของเราก่อนนะครับก็จะเห็นว่ายอดเงินเนี่ยเขาก็จะ add เข้ามาให้อัตโนมัติเลยนะครับจำนวน 100 บาท ซึ่งยอดเงินจำนวน 100 บาทเนี่ยเราสามารถนำไปปั่นบินได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของ VIP ให้ดูนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สมัครเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ยังไม่มีการลงทุนเนาะ เราก็จะอยู่ที่ VIP level ที่ 1 นะครับVIP level ที่ 1 เนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ที่วันละ 1 ครั้งนะครับ ปั่นบินได้วันละ 1 ครั้ง จะได้รับกำไรอยู่ที่ 10% นะครับของยอด balance ในบัญชีนะครับ อย่างเช่นเรามี 100 บาทเนี่ย เราก็จะได้ 10 บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าคนไหนสนใจที่จะลงทุนเนี่ย ก็จะมีเลเวล VIP ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ว่าจะมาลองลงทุนดูสักหน่อยละกันนะครับ เพราะว่าเห็นว่าเป็นเว็บเปิดใหม่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะลงทุนตามผมเนี่ย ก็สามารถลงทุนตามกันได้นะครับ แต่ก็แนะนำนะครับว่าให้ลงทุนเท่าที่รับความเสี่ยงได้เนาะ ผมก็จะลองเป็นอันเนี้ยนะครับ อันที่มันเป็นเลเวล3นะครับ จำนวน 500 บาทนะครับ ก็คือเราจะต้องมียอดเงินในบัญชีเนี่ยจำนวน 500 บาทนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเติมเข้ามาสัก 500 แล้วกันนะครับ โอเค วิธีการเติมเราก็กดมาที่เติมเงินตรงนี้เลยนะครับผมโอเค ผมจะกรอกเป็น 500 บาทนะครับ แล้วก็จะกดส่งไปนะฮะ โอเคครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้า QR code นี้เนาะ ผมก็จะแคปหน้า QR code นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมเงินสักครู่หนึ่งละกันนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมทำการเติมเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน 500 บาท ก็หลังจากที่เราทำการโอนเงินเนี่ย เงินก็จะเข้ามาอัตโนมัติเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำการอัพ VIP ของผมนะฮะ ก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เนี่ย VIP ของผมเนี่ยมันอัพเป็นเลเวล2เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มียอดในบัญชีเนี่ยเกิน 500 บาท หรือว่ามีประมาณ 500 บาทเนี่ยมันก็จะถูกอัพมาเป็น VIP เลเวลที่ 2 ให้อัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่ง VIP อันนี้เนี่ยก็สามารถกดงานได้ที่วันละ 10 ครั้งนะครับได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 0.6% เนาะโอเค ก็เดี๋ยวผมจะลองไปกดงานดูนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นสมาชิกเลเวลที่ 2 อันนี้นะฮะตรงตาม VIP ของผมเนาะโอเค แล้วเดี๋ยวผมขอลองกดปั่นบินดูก่อนนะครับ วิธีการปั่นบินก็เหมือนเว็บปั่นบินทั่วๆไปเลยนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนเลยเนาะ ก็เนี่ยนะครับ กดเข้ามาแล้วก็รอมันโหลดแบบเนี้ยจนเสร็จนะครับแล้วเราก็กดส่งคำสั่งซื้อนะฮะ โอเค ก็น่าจะเป็น อันเสร็จสิ้นแล้วหรือเปล่านะครับสำหรับการปั่นบินครั้งแรกนะฮะ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เรากดบินเสร็จเนี่ย มันก็จะมาอยู่ในสถานะรอดำเนินการเนาะ เราก็จะต้องรอนะครับ รอจนกว่าบินอันนี้เนี่ยมันจะไปอยู่ในสถานะเสร็จสมบูรณ์นะครับ เราถึงจะสามารถปั่นบินต่อได้นะฮะ ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเงินเนี่ยมันถูกล็อกไปแล้วนะครับจำนวน 500 บาทนี้นะ ก็ถ้ามันขึ้นสถานะเสร็จสมบูรณ์เนี่ยเงิน 500 ตรงนี้นะครับ มันก็จะเด้งกลับมาที่ยอด balance นะฮะ เราถึงจะสามารถกดปั่นบินต่อได้นั่นเองนะครับนี่เราลองกดเข้าไปดูนะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้เนี่ยคำสั่งซื้อเนี่ยน่าจะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ยอดเงินเนี่ยจะเด้งเข้ามาแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ผมทำการปั่นบินไปครั้งแรกนะครับ ผมก็ได้รับกำไรมาอยู่ที่ 3 บาทนะครับ ก็คือสรุปแล้วเนี่ยเลเวลที่ 2 นะครับ ถ้าปั่นครบ 10 บินต่อวันก็จะได้รับปันผลอยู่ที่วันละ 30 บาทนั่นเองนะครับ ผมก็ลองปั่นบินให้ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นต่อนะครับ เราไปดูในส่วนของการถอนเงินนะครับ การถอนเงินหลังจากที่กดเข้ามาเขาให้กรอกอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีให้กรอกเป็นชื่อจริง ธนาคารนะครับ ธนาคารก็จะมีตามนี้เลยนะครับ จะมีกรุงเทพนะครับ กสิกร กรุงไทยนะครับ SCB TMB ธนชาตประมาณนี้เลยเนาะ ก็เลือกตามที่เพื่อนๆใช้นะครับ จากนั้นก็กรอกหมายเลขบัญชีนะฮะ กรอกหมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็ที่อยู่อีเมลนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็เมื่อกี้เนี่ยผมไปกรอกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงชื่อจริงนะครับ ให้เรากรอกเป็นภาษาอังกฤษนะ ถ้าเรากรอกเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะยืนยันไม่ได้นะครับทีนี้เนี่ย เรามาดูในส่วนของการถอนเงินกันนะครับ การถอนเงินจะมีขั้นต่ำในการถอนอยู่ที่ 500 บาทนะครับ ก็จะมีการหักค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ในการถอนแต่ละครั้งนะครับ จะมีการหักประมาณ 10% นั่นเองนะครับ แล้วก็การถอนเงินเนี่ยสามารถถอนได้เฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ช่วงเวลาในการถอนก็คือ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะฮะ ก็เดี๋ยวถ้าเงินผมครบจำนวนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าเว็บไซต์เว็บนี้จ่ายจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปสมัครเล่นกันดูเนาะ ก็เว็บนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งสายฟรีแล้วก็สายลงทุนเลยนะครับ ใครอยากจะลงทุนตามผมก็สามารถตามมากันได้นะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมนะครับเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ